มีคนแซวคุณน่ะ
ครับ
นิตินัยบอกว่าอวยพรในวันผู้สูงอายุด้วยค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ค่ะ
<laughs> รับความจริงครับหน้าขนาดนี้แล้วมันแก้ไม่ได้แล้วล่ะ <laughs> เอามาดูกัน
ค่ะ
นอกจากถนนข้าวทิพย์สงกรานต์ไนท์ที่เขาบอกว่าจัดกันมา ห้าสิบสอง ปีแล้ว
ค่ะ
เมื่อวานนี้ที่จันทบุรีมีการแตกตื่นกันของชาวประมงและก็ชาวบ้านที่อยู่ริมหาดแถบนั้นนะครับเพราะว่าพบซากวาฬเพชฌฆาตดำวาฬเพชฌฆาตดำน้ำหนักกว่าหนึ่งตันถูกคลื่นซัดเกยหาดที่จันทบุรีนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทยฝั่งตะวันออกก็ได้ไปตรวจพบก็เห็นว่าเอ๊ะซากมันก็ยังสมบูรณ์อยู่
ค่ะ
น่าจะตายมาแล้วสัก สี่ห้า วันนะครับก็มีการเก็บฟันเก็บชิ้นเนื้ออวัยวะภายในเพื่อไปตรวจสอบว่าเอ๊ะมันเกิดจากอะไรตายนะครับซึ่งถูกซัดขึ้นมาบนชายหาดตะเภาคว่ำทีนี้พอผ่าท้อง
ค่ะ
สิ่งที่เจออันนี้น่าสลดมากคุณอัญชลีพร ไปเจอเศษซากอวนน่ะ น้ำหนักราวประมาณสองกิโลกรัมขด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 รวมความยาวก็ประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบ เซน
อือฮึ
อยู่ในท้องของมันแล้วก็มีเศษขยะอีกด้วย
โอ้โฮ
เขาก็เลยไม่รู้ว่าตกลงแล้วที่มันเกยตื้นตายเนี่ยมันตายเพราะว่าโรคประจำตัวมันป่วยหรือว่าเพราะเศษอวนที่ไปค้างอยู่ในท้องมันกันแน่
มันป่วย ค่ะ วานดำใช่ไหม
วาฬเพชฌฆาตดำนะฮะ
ค่ะ สวยนะคะชายหาดที่เมืองจันทร์มีหลายหาดที่สวยเลย
ฮะ ฮะ อืม
อีกจุดหนึ่งเวลาที่เราไปต่างจังหวัดเนี่ยก็จะมีของดีท้องถิ่นขายใช่ไหมคะ
ครับ
นอกจากเราจะต้องไปตรวจสอบเรื่องทุเรียนอ่อนแล้วเนี่ย
อืม
ตอนนี้เราจะต้องไปตรวจสอบภายในกระบอกไม้ไผ่ซึ่งเราเรียกกันว่าข้าวเหนียวในนั้นเราเรียกมันว่าข้าวหลามเนี่ย
ทำไมอ่ะต้องไปตรวจสอบทำไมอ่ะ
ก็ต้องตรวจสอบว่ามีคุณภาพหรือเปล่าคะ
<laughs> ยังไงเอามือจับขึ้นมาต้องไม่ติดนิ้วอะไรอย่างนี้เหรอ
ล่าสุดเนี่ย ไม่ต้องไม่ต้องเป็นหน้าที่ของเราเรามีข้าราชการที่เขาทำหน้าที่ตรวจสอบข้าวเหนียวในกระบอกไม้ไผ่
อ่า
คุณสุวรรณภาสุภประเสริฐ
ฮะ
เป็นผู้อำนวยการกลุ่มกำกับและพัฒนาเศรษฐกิจการค้าสำนักงานพาณิชย์จังหวัดนครปฐม
เออ
พาพวก
โอ้นี่ยังมีเยื่ออยู่เลยยังมีเยื่ออยู่เลย
อ๋อ ยังมียังมียังมีใช้ได้ พาพวกนะคะซึ่งเป็นข้าราชการนี่แหละไปตรวจสอบข้าวหลามนครปฐมเพราะว่ามีคนร้องเรียนมาว่า
อืม
คุณพาณิชย์ ฉันน่ะไปไหว้พระร่วงโรจนฤทธิ์นะ
อืม
ไปไหว้องค์พระอะ
อืม
ลงมาฉันก็มามาลูกมาหลานมาก่อนนี่แม่ฉันมาฉันก็มาฉันก็ซื้อ
คุณใช่ไหมที่เป็นคนร้องเรียนเนี่ย
ประจำเปล่าไม่ใช่ฉันได้ยิน
<laughs> เหมือนมากเลย
เนี่ยเดี๋ยวนี้ ทุบกระบอกมานะไอตอนโชว์นะโอ้โหมันแทบจะล้นฟูมานะกระบอก
ฮะ
ไอพอฉันซื้อมานะปรากฏว่ามีแต่ใบตองจุกยาวมาทั้งคืบ
เออ
ข้าวเหนียวมียาวเท่านิ้วโป้งเองอ่า
ข้าวน้อยข้าวน้อยอ่า
คุณไปดูให้ฉันหน่อย
อืม
ปรากฏก็ไปจริงๆนะคะไปตรวจสอบค่ะเพราะว่ามีการร้องเรียนมาและตอนนี้ได้สั่งการให้ทุกร้านติดป้ายแสดงราคาเพื่อประโยชน์สูงสุดของ ผู้บริโภคดิฉันแนะนำอย่างนี้นะคะ
อืม
กระบอกข้าวเหนียวเนี่ย
ฮะ
นอกจากติดราคาเรียบร้อยแล้วกระบอกข้าวหลามนะคะ
ฮะ ฮะ
ให้เจาะตรงกลางเนี่ย
ให้ดู
ให้มันโปร่งและเอาพลาสติกแนบเข้าไปหน่อย
อืม อ่า
ว่าปริมาณข้าวที่อยู่ในนั้น
สูงขนาดไหน
ที่อยู่ต่ำกว่าใบตองเนี่ยสูงขนาดไหน
<laughs> ถูก ผมอะ ผมก็อยากจะร้องเรียนเหมือนกันนะพูดจริงๆนะ
เห็นไหมคุณนั่นแหละยิ่งกว่าดิฉัน
บางทีนะโอ้โหสูงมากเลยเปิดเปิดใบตองเฮ้ยเจอข้าวเลย
อืม
แต่พอช้อนจิ้มลงไปยังไม่ถึงยังไม่ถึงหัวช้อนเลย
ค่ะ
ถึงก้นแล้วอ่ะ
ค่ะ
เออ <laughs> นะฮะ
ก็เป็นกรรมของคนที่
แต่
ก็ชอบของแบบนี้เนาะ
แต่ทางพาณิชย์จังหวัดก็บอกว่าไม่เจอปัญหาที่ร้องเรียนนะจะไปเจอได้ไงอะพี่ก็ทุกร้านมันมาจากที่เดียวกันนะ
ค่ะ
คือเดี๋ยวนี้ข้าวหลามเขาไม่ได้เผาเองนะ
ค่ะ
เขามีโรงงานเผา
แล้วก็ส่งมา
แล้วคุณก็ส่งมาเพราะฉะนั้นทุกกระบอกเท่ากันหมดครับ
แล้วมาติดชื่อแม่นุ่นแม่นี่เอาเองเหรอ
อืมใช่นะฮะถ้าคุณอยากจะกินจริงๆคุณต้องไปหาร้านที่นั่งเผากันเห็นเห็นเลยแต่ไม่มีแล้วครับ
ดิฉันจะเผาเองเลยล่ะ
ฮะเผาอะไร เผาข้าวหลามเนี่ยนะ <laughs> อ่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับอันนี้ลงใน Daily News เลย เจ้าของร้านทองเมืองนนท์นนทบุรีเนี่ย
ค่ะ
แจ้งจับคู่เขยตัวเอง คู่เขยตัวเองเนี่ยเป็นสัตวแพทย์ปศุสัตว์อำเภอพฤติกรรมคือ เข้าไปลักทรัพย์ในตู้เซฟของตัวเองแล้วก็ทำตัวเป็นนินจาหายไปพร้อมๆกับทรัพย์สินประมาณสามสิบล้านบาท
ค่ะ
นะครับซึ่งทางเจ้าของร้านทองนี่ชื่อสมทวินงามเนรมิตดี ร้านทองชื่อเนรมิตอยู่ถนนสนามบินน้ำก็ไปแจ้งความกับตำรวจที่สถานีตำรวจรัตนาธิเบศร์ให้ดำเนินคดีกับสัตวแพทย์คณิรัตน์สัจจาปศุสัตว์อำเภอเมืองนนทบุรีมีศักดิ์เป็นเขยใหญ่ข้อหาลักทรัพย์ไปเปิดตู้เซฟของตระกูลภายในมีทั้งเงินต่างประเทศทองคำ มูลค่าน้ำหนักรวมๆเนี่ยสามสิบบาทแล้วก็มีปืนอีกกระบอกหนึ่งรวมแล้วทั้งหมดเนี่ยประมาณสามสิบล้านบาทหนีไปซึ่งจากการก่อนหน้านี้คุณสมทวินเจ้าของร้านทองบอกตัวเองเนี่ยประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์จนเดินเหินไม่สะดวกเจอเลยมอบธุรกิจร้านทองให้เขยใหญ่สี่ร้านเลยให้ดูแลนะครับแล้วก็ได้รับความไว้วางใจด้วยเพราะเอ้ยดูแลหน้าที่การงานดี
สนิทกันมากคนแถวนั้นเนี่ยบอกเลยว่า
เออเป็นคน อืม
สนิทกันมากเขยเล็กกับเขยใหญ่ แล้วพอเดินไม่ได้ปุ๊บก็ให้เขาดู
ฮะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เชื่อถือเพราะอะไรป่ะ
อืม
ธรรมะธรรมโม
อืม
เผลอเป็นไปนั่งมาธิประจำ
ฮะเขาก็เลยไปที่บ้านเขยใหญ่
ฮะ ค่ะ
ไปดูกล้องวงจรปิดโอ้โหเห็นเต็มๆเลยครับกล้องวงจรปิดที่ที่ในบ้านร้านทองเนี่ยนะ
อืม
เป็นภาพเขยใหญ่กำลังเปิดเซฟขนของลงในกระเป๋าแล้วก็ออกไปพอไม่นานนั้นก็ไปตรวจสอบพบว่าเขยใหญ่คนนี้สัตวแพทย์เนี่ยเอาเงินสดหนึ่งล้านกว่าบาทไปจ่ายค่าหนี้บ้านให้ลูกชาย
ไปโปะบ้านให้ลูกล้านหนึ่ง
อืม แล้วตัวเองก็ไปสนามบินสุวรรณภูมิเอาเงินต่างประเทศแลกเป็นเงินไทยแล้วก็หายไปเรียบร้อยครับ
อ้าวแล้วภรรยาล่ะ
ภรรยาใคร
แม่ของลูกอ่ะ
แม่หมายถึงว่าตัวน้องน้องน้องสาวของเจ้าของร้านทองไม่ได้บอกนี่ว่าทำอะไรอยู่ตอนนี้
อ่ะใช่ใช่ใช่ เอาแล้วไปคนเดียว
เห็นบอกว่าตอนนี้ได้ร่องรอยแล้วว่าลงใต้ไปแถบนราธิวาสครับ อืมนะฮะ
อืมทิ้งลูกทิ้งเมียไปเลยอะฮะ
อืมนะฮะ
ค่ะเป็นข้าราชการด้วยนะคะ
อืม
อีกไปดูต่างจังหวัดกันบ้างนะคะพลตำรวจตรีนิติพงษ์เนียมน้อมค่ะรองผู้บัญชาการสำนักตรวจคนเข้าเมืองลงพื้นที่ไปดูด่านชายแดนอรัญญประเทศไปดูการปฏิบัติหน้าที่ก็เนี่ย ถ้าคุณจะไปอรัญตอนเนี้ย
โอ้โหทีนี้เยอะจริง
เป็นยังไงล่ะ
ฮะ
เต็มเลยนะคะ
กัมพูชาทั้งนั้น
กลับบ้านค่ะกลับบ้านมาทำงานกันอยู่ที่เมืองไทยเราเรียกสงกรานต์แถวนี้ก็คือสงกรานต์ของ
ครับ
ภูมิภาคเรานี่แหละค่ะอินโดจีนนะคะ
ฮะ ครับ อ่ะไหนๆมาดู ดูแรงงานกัมพูชาแล้วมาดูข้างๆนี้หน่อยไหมสำโรงนี้เอง
ค่ะ
ศูนย์การค้า Imperial World สำโรงเนี่ยคุณชาติชายอุทัยพันธ์ผู้ว่าสมุทรปราการเขาร่วมส่งแรงงานกลับบ้านนะ เขาจัดงานเลยร่วมส่งแรงงานที่ทำงานในปากน้ำเดินทางกลับภูมิลำเนาด้วยความปลอดภัยมีของที่ระลึกมีเอกสารสิทธิประโยชน์ประกันสังคมด้วยแล้วก็แนะนำด้วยว่าใช้รถใช้ถนนอย่างไรให้ปลอดภัยนะครับทำดีต้องตบมือครับนี่
ค่ะ ในช่วงหน้านะคะไปติดตามข่าวต่างประเทศสำคัญมากเลยค่ะหลังจากที่ถูกเปิดเผยมาว่าคุณหมอที่ถูกลากลงจากเครื่องยูไนเต็ดแอร์ไลน์เป็นชาวเวียดนาม
อืม
ปฏิกิริยาของชาวเวียดนามโกรธขึ้นอย่างที่สุดในเรื่องนี้เลยค่ะสักครู่ค่ะ